เช้าวันที่ 8 พี่น้องค่ะในความเสียใจนะคะทหารเสีย1คนเจ็บ8นายเนาะ ยังไม่ยืนยันเป็นทางการพี่น้องค่ะเช้าวันนี้วันที่ 8 เอายังไงเอายังไงจะปล่อยให้มันลุกลามแบบนี้เหรอพี่น้อง เราสูญเสียทหารอีก1นาย เจ็บอีก8นายนะคะ ยอดคนเจ็บยังไม่ระบุแน่ชัดตอนนี้เขมรลุย เราพูดได้เต็มปากเพียงแค่โต้ตอบเนาะแม่ทัพภาคหนึ่งสั่งกกรนะบูรพาเตรียมความพร้อม ตอบโต้ขั้นสูงสุด หลังเขมรเสริมพลังทหารกำลังทหารยุทธพิการพร้อมรบสูงสุด หลังกลางวันกลางคืน เกาะติดความเคลื่อนไหวทหาร ของกำลังบูรพารายงานว่าฝ่ายกัมพูชาพร้อมรบสูงสุด ตามแนวชายแดนสระแก้วเฝ้าตรวจพบ กำลังพลนะฮะเข้ามาตลอด 24 ชั่วโมงรวมถึง พาหนะฝ่ายกัมพูชาเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันทั้งคืนรวมทั้งตรวจสอบประเมินความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดเบิ่งเอาเบิ่งเอานะแม่ทัพไก่มาแล้วนะฮะ พลังบุรพากองทัพภาคหนึ่งพร้อมรบทุกมิติโต้ตอบถึงขั้นสูงหลังที่ทหารเขมรเสริมกำลังอาวุธหนักชายแดน พี่น้องคะ ปราสาทตาควายยังอยู่ ทบใช้โดมทิ้ง ลูก เนาะ ทิ้งไข่นะคะทำลายกระเช้าบันได ขึ้นปราสาทตาควายเนิน350ไม่ได้ใช้ F16 นะฮะ มีไว้ทำไมเอาไปลุยให้มันจบเลยเป็นไงนะปราสาทตาควายยังอยู่ <sighs> พี่น้องมาเห็นคอมเมนต์นี่นะเผย F16 ทับฟ้าไทยทิ้งไข่ถล่มคาสิโนเก่า ที่ช่องอานม้า อุบลเหตุทหารใช้คาสิโนเป็นฐาน บัญชาปล่อยโดรนพลตรีวิชัย สุวารีนะโฆษกกองทัพกล่าวถึงการใช้ F16 โจมตีอาคารคาสิโนเก่าช่องอานม้าน้ำยืนอุบลนั่นว่าจุดนั้นเป็นที่บังคับและเป็นศูนย์บังคับบัญชา โดรน อากาศยานไร้คนขับ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับนะฮะโดรนเนาะ นายกออกมาเผยแถลงการผ่าน ทีวีพูพร้อมหอกนะมหาดใหญ่ ยืนยันเชื่อมั่นความเต็มเปี่ยมในสัตภาพของกองทัพของประชาชนร่วมส่งกำลังใจให้ปกป้องประชาธิปไตยและประชาชนไฟเขียวปฏิบัติการทหารให้ทุกกรณีตามเงื่อนไขต้อง ของสถานการณ์และในให้มีการปฏิบัติการทางทหารในเรื่องอื่นที่จำเป็นรอจำเป็นอยู่เหรอปลอดภัยประชาชนปลอดภัยเต็มกำลังไทยไม่ใช่ฝ่ายเริ่มลุกลานพร้อม ปฏิบัติการทหารทุกกรณีขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลและในศักยภาพของกองทัพไทยและร่วมกันให้กำลังใจสนับสนุน การปฏิบัติการของทหารในครั้งนี้ นะให้ทหารตัดสินไปเลย โอ้ นะโอ้ยไม่อยากอ่าน พี่น้องค่ะ เราก็สูญเสียทหารอีกแล้วหนึ่งนายนะคะ ตอนนี้ยังไม่ระบุยอดเนาะแต่คนเจ็บระนาว8นายยังมีเพิ่มไหมอ่ะขอประชาชนเชื่อมั่นในรัฐบาลบ่เคยเชื่อมั่นในรัฐบาลเลยนะคะเชื่อมั่นในทหารกล้าผู้ยืนอยู่ตรงนั้นอย่าสั่งหยุดหยุดจอจอนะให้เขาล่อเราแบบนี้พี่น้อง บุญรักษานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาประเทศไทยแล้วก็ปกปักรักษาทหารกล้า ที่ดูแลประเทศไทยทางชายแดนให้ปลอดภัยกันทุกคนเด้อ เหยียบมันให้จมดินเอามันให้ราบคาบในเมื่อข่าวมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเริ่มต้นก่อน แล้วเราจะปล่อยให้มันแย่ไข่มดแดงทั้งๆที่เรามีอิทธิฤทธิ์แรงกล้ามากกว่าเขมรอยู่แบบนี้อีกเหรอประชาชนแล้ว